สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจกันในรอบวันนะครับประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน เจ็ด ปี สองห้าหกเจ็ด นะครับมีเรื่องราวอะไรที่หยิบยกมาพูดคุยกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube อีกสองช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้งสามลิงก์นะครับสำหรับประเด็นเรื่องแรกครับที่หยิบยกมาพูดคุยกันก็คือโปรแกรมการแข่งขันแมตช์กระชับมิตรนะครับเกมที่สองที่แมนยูของเราพบกับเรนเจอร์นะครับแล้วก็เอาชนะไปได้ สองศูนย์ ด้วยกันนะฮะซึ่งในเกมวันนี้ครับแมนยูของเราก็มีการส่งสิบเอ็ดตัวจริงโดยมีโอนาน่ากลับมาเป็นตัวจริงนะฮะพร้อมแล้วนะครับแล้วก็มีอีแวนมีวันวิซาก้ามีแซมเมเร่เลนี่โยโรนะครับคาซิเมโรเมสันเมาส์นะครับโทบี้ครอเยอร์เจอรัลซานโชอามัดเดียโลนะครับอีธานบิลลี่ก็ตัวจริงประมาณนี้นะครับสำหรับประเด็นเรื่องแรกที่ทางสโมสรเนี่ยมีการพูดถึงก็คือเรื่องของเลนี่โยโรนะครับเลนี่โยโรนะครับก็ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงทันทีนะครับแล้วก็มีการประกาศเบอร์เสื้อไปในตัวด้วยอย่างเป็นทางการนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็สวมเสื้อหมายเลขสิบห้านะครับตามรูปภาพนี้แหละนะฮะโดยที่ในเกมวันนี้ครับเจ้าตัวมีผลงานที่โดดเด่นนะในช่วงครึ่งแรกนะฮะก็ได้รับโอกาสเพียงแค่สี่สิบห้านาทีจุดหนึ่งก็คือเพิ่งย้ายมาด้วยแล้วก็ต้องมีการปรับเรื่องของสภาพร่างกายต่างๆอีกอีกเยอะพอสมควรนะครับแต่แน่นอนครับว่าดูทรงแล้วเนี่ยพร้อมใช้งานนะครับเจ้าตัวมีสถิติการผ่านบอลนะครับสำเร็จ สี่สิบสี่ จาก สี่สิบแปด ครั้งนะฮะแล้วก็การชนะการดวลนะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมไปถึงการปะทะชนะคู่แข่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็การแย่งบอลคืน สอง ครั้งด้วยกันมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นจุดสำคัญก็คือการผ่านบอลนะครับการออกบอลยาวในพื้นที่แนวลึกเนี่ยทำได้ดีนะมีจังหวะหนึ่งครับออกบอลจากพื้นที่แนวลึกทางฝั่งขวานี่แหละนะครับหรือว่ากองหลังตัวกลางฝั่งขวาแล้วก็ออกบอลมาทางฝั่งซ้ายที่เป็นแบ็กซ้ายนะฮะตัวริมเส้นฝั่งซ้ายแหละแล้วก็ออกบอลได้แบบแม่นยำพอดีเป๊ะเลยนะครับกับจังหวะที่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเติมเกมก็นี่คือจุดเด่นจริงๆที่เราได้เห็นกันมาแล้วจากอดีตต้นสังกัดที่เจ้าตัวเนี่ยเคยอยู่ด้วยนะครับภาพรวมโยโรก็ประเดิมได้เป็นอย่างดีนะครับในเกมวันนี้นะแต่หลังจากนี้ต้องมีการปรับปรุงในเรื่องของแนวทางแบบไหนก็ต้องมารอดูกันนะครับโดยที่เจ้าตัวเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์ออกมานะครับว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยมันน่าเหลือเชื่อมากๆครับมันเป็นเกมที่ดีจริงๆสำหรับทีมแล้วก็ตรงผมผมแฮปปี้กับฟอร์มการเล่นของตัวเองแล้วก็ผมหวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ต่อไปเพื่อนร่วมทีมช่วยผมได้เยอะมากครับรวมไปถึงทีมงานสตาฟโค้ชคนนะครับพวกเขาเนี่ยทำให้ผมสบายใจในสนามเนี่ยเราเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็สำหรับผมมันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเราเหลืออีกสามเกมสำหรับการอุ่นเครื่องนะครับผมแล้วก็ทีมจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อที่จะเอาชนะให้ได้ในทุกเกมนะครับแฟนบอลจะอยู่เคียงข้างเราผมเนี่ยก็ ทราบเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของทางเดนนี่โยโรครับที่เอามาให้รับฟังกันสำหรับการเจาะประเด็นเรื่องแรกที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทางสโมสรเนี่ยมีการขอกันออกมาส่วนเรื่องของเจดอนซานโชเนี่ยนะครับหลังจากที่หมดเรื่องราวดราม่าจากซีซั่นก่อนนะครับแล้วก็เคลียร์ทุกอย่างกับเอริกเทนฮากแล้วก็กับทีมเรียบร้อยเจ้าตัวเนี่ยก็ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่งตัวริมเส้นฝั่งซ้ายภาพรวมก็ไม่ได้แบบมีฟอร์มที่แย่นะมีส่วนร่วมกับเกมอยู่บ้างนะครับแล้วก็เล่นร่วมกันกับแบ็กซ้ายดาวรุ่งอย่างแซมเมเร่ได้เป็นอย่างดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับเจดอนซานโชในเกมวันนี้นะฮะก็รอดูฟอร์มหลังจากนี้กันต่อไปในรายของอามัดเดียโลครับในเกมวันนี้เจ้าตัวก็โดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับก็ในช่วงครึ่งแรกอย่างที่เราทราบกันแหละตัวริมเส้นที่โดดเด่นมากที่สุดก็คืออามัดเดียโลนะครับที่มีการโชว์ skill ใช้ความคล่องตัวในการทำลายแนวรับนะฮะแล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะมากสำหรับอามัดเดียโลนะครับรวมไปถึงการยิงประตูที่สวยงามนะครับลากตัดเข้ามาแล้วก็ยิงเข้าไปแบบสวยงามจริงๆนะครับซึ่งเอริกเทนฮากก็มีการกล่าวชมเด็กคนนี้ด้วยนะครับว่าปีนี้อาจจะเป็นปีสำหรับอามัดเดียโลเลยก็ว่าได้นะครับคือฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีเรื่องที่แย่ๆอยู่นะครับอย่างเช่นเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับแต่ว่าในท้ายของซีซั่นเนี่ยก็มีการงัดฟอร์มเก่งออกมานะครับแล้วก็เด็กคนเนี้ยยังอายุยังไม่เยอะนะครับแต่ว่าเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์เริ่มมีประสบการณ์ขึ้นมาบ้างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องมองอามัดเดียโลด้วยวิธีที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับและอย่างที่บอกกันไปครับปีนี้ฤดูกาลนี้อาจจะเป็นปีของอามัดก็ได้นะฮะเพราะว่าเด็กคนนี้เริ่มต้นได้ดีแต่น่าเสียดายครับนัดที่แล้วกับทางโรเซนบอกเนี่ยเจ้าตัวไม่พร้อมที่จะลงเล่นนะครับแต่ภาพรวมตอนนี้ได้ลงเล่นแล้วก็เป็นเกมที่ดีสำหรับเด็กคนนี้เป็นอย่างมากนะครับก็หวังว่าจะรักษาเรื่องของฟอร์มการเล่นอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เอาไปต่อยอดได้ในช่วงหลังจากนี้นะฮะถ้าเกิดฟอร์มเป็นแบบนี้มันก็มีโอกาสที่จะแบบถึงขั้นเป็นตัวจริงยึดพื้นที่ตำแหน่งเนี้ยเบียดหน้าพวกแบบแอนโทนีได้เลยเหมือนกันนะครับสำหรับอามัดเดียโลนะแล้วก็ในเกมวันนี้ครับดาวรุ่งก็ได้รับโอกาสเหมือนเดิมนะครับในช่วงครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังครึ่งแรกเนี่ยก็จะมีเด่นๆก็คือแซมเมเร่แล้วก็โทบี้คอยเยอร์นะครับที่ได้รับโอกาสกันไปในช่วงครึ่งแรกแล้วก็ผลงานดีพอสมควรนะครับโทบี้คอยเยอร์เนี่ยก็มีการยกระดับเรื่องของการพัฒนาขึ้นไปแล้วก็ดูมีแววยิ่งขึ้นนะครับในช่วงครึ่งแรกพอครึ่งหลังนะครับก็มีดาวรุ่งลงเล่นเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีการทำประตูจากโจฮูกิลนะครับที่โอกาสเนี่ยอาจจะไม่เยอะแต่ว่าพอมีโอกาสได้สองเนี่ยก็ยิงกันเข้าไปแบบสุดคมเลยคนที่แอสซิสต์ให้ก็คือแม็กซี่โอเยเดเล่นะฮะที่ไหลบอลจังหวะนั้นแบบพอดีเป๊ะเลยนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับในจังหวะที่เราได้เห็นกันแบบสุดคมนะฮะซึ่ง ทางสโมสรเนี่ยก็ได้มีการลงคลิปสั้นๆที่ฮูกิลเนี่ยมีการเดินเข้าไปหารถฟานนิสเตอรอยนะครับรถฟานเนี่ยก็มีการให้คำปรึกษาอีกนะฮะมีการแนะนำแล้วก็มีการแสดงความยินดีกับโจฮูกิลเช่นกันที่เด็กคนนี้ทำประตูได้ซึ่งฮูกิลเองก็มีการให้สัมภาษณ์หลังเกมเหมือนกันเอาแบบคร่าวๆนะฮะว่าเขาเนี่ยก็มีการฝึกซ้อมที่เยอะมากๆนะครับแล้วก็รถฟานเนี่ยเป็นคนให้คำแนะนำที่ดีเป็นอย่างมากนะครับมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมครับที่รถฟานนิสเตอรอยเนี่ยอยู่กับเราที่นี่นะครับแล้วก็คอยแบบมีการให้คำแนะนำนะครับแล้วรวมไปถึงเขาเนี่ยมีการทำงานอย่างหนักมากในการพัฒนาตัวเองนะครับพัฒนาเรื่องของความฟิตของตัวเองนะครับแล้วก็พยายามทำให้ผู้จัดการทีมรวมไปถึงทีมงานเนี่ยประทับใจซึ่งการยิงประตูเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึก happy นะครับซึ่งเขาก็อยากทำประตูได้แบบทุกเกมนั่นแหละแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากนะที่จะทำได้นะฮะนี่คือภาพรวมของทางโจฮูกิลนะครับที่เอามาให้รับฟังกันด้วยแล้วก็ดาวรุ่งที่มีความโดดเด่นในเกมวันนี้นะครับมีใครบ้างก็ตามนั้นเลยนะฮะส่วนเรื่องของการตัดเกรดนะครับในเกมวันนี้ครับโอนาน่าเนี่ยก็ได้ไปหกนะครับแล้วก็วันบิซาก้าได้ไปหกโยโรได้ไปเจ็ดนะครับจอร์ดี้แวนได้ไปเจ็ดแซมเมเร่ทำได้ดีก็ได้ไปเจ็ดนะครับคาเซเมโร่ได้ไปหกนะครับโทบี้คอเยอร์ได้ไปหกเมสันเมาส์ทำได้ดีนะภาพรวมเนี่ยเมสันเมาส์วิ่งไปทั่วสนามเลยนะครับก็ดูเหมือนว่าความฟิตเนี่ยดูดีขึ้นนะครับหวังว่าจะไม่เจ็บนะฮะได้ไปเจ็ดนะครับอามัดเดียโลได้ไปแปดนะครับโดดเด่นมากนะครับแล้วก็เจดอนซานโชได้ไปเจ็ดทานวิลลี่อาจจะต้องปรับหน่อยแต่ว่าภาพรวมก็ได้ไปเจ็ดนะครับแล้วก็ฮาบีบนะครับได้ไปหกนะฮะวิลฟิสได้ไปเจ็ดดิสเบนเนตได้ไปเจ็ดอามาดได้ไปหกนะครับแม็กซี่โอเยเดเล่ได้ไปเจ็ดแจ็คเฟชเชอร์ได้ไปเจ็ดเมสบี้ได้ไปหกนะครับเมสบี้เนี่ยผมก็ยังมองว่ายังแบบธรรมดาธรรมดาไปนะยังแบบไม่ได้มีจุดเด่นอะไรมากมายนะครับภาพรวมเนี่ยก็ยังถือว่าสอบผ่านอยู่กับการตัดเกรดจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับอีธานอีนิสนะครับก็ได้ไปหกเล่นฝั่งขวาเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากมายเลยแซมเมอร์เทอร์ก็ดูเงียบไปครับได้ไปหกครับในเกมวันนี้โจฮูกิลได้ไปเจ็ดจากจังหวะที่มีเรื่องของการยิงแบบสุดคมเข้าไปช่วยทีมเนี่ยจบเกมเอาชนะคู่แข่งไป สองศูนย์ นะครับส่วนเรื่องของเอริกเทนฮากนะครับเทนฮากก็บอกว่าเกมวันนี้ดูดีเลยนะครับดูดีจากเกมนัดก่อนอ่ะเกมนัดก่อนก็คือมาตรฐานเนี่ยมันตกต่ำลงไปแต่ว่าเกมวันนี้มีเรื่องของผลงานที่ดีขึ้นเป็นอย่างมากมีความดุดันนะครับแล้วก็ครองเกมได้ดีมันเป็นเกมที่สนุกละที่เราเนี่ยได้มีโอกาสชมในเกมวันนี้นะครับซึ่งเรื่องของการเสริมทัพต่างๆก็ต้องยกเครดิตให้กับทีมงานบริหารเบื้องหลังของทีมด้วยนะฮะที่มีการดำเนินการเชิงรุกหรือว่าการเซ็นนักเตะเข้ามาได้เร็วนะฮะเมื่อเราเนี่ยมีการเซ็นนักเตะรายใหม่เข้ามาร่วมทีมได้เร็วเนี่ยเราก็จะมีการเตรียมทีมได้เร็วยิ่งขึ้นมีการปรับทัพให้มันลงตัวเร็วยิ่งขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของการไป ทัวร์ที่อเมริกา pre-season นะฮะเจ้าตัวบอกว่าอย่างแรกเลยเราก็ต้องมีการเตรียมตัวให้ดีที่สุดนะครับก็อย่างเช่นเรื่องของการฝึกซ้อมอย่างหนักนะครับแล้วก็เราต้องมีการเดินทางใช้เวลาหนึ่งวันอีกนะฮะรวมไปถึงการปรับตัวให้ชินกับเวลาที่นั่นแล้วก็มีเรื่องของการฟิตซ้อมร่างกายกันต่อไปรูปแบบเกมของเราก็ต้องเตรียมให้ดีนะครับในเกมอีกสามเกมที่รออยู่ข้างหน้านะครับแน่นอนครับว่าในฐานะที่เราเนี่ยเป็น Manchester United เราก็ต้องมีความมุ่งมั่นแหละแล้วก็พยายามทำให้ทีมเนี่ยขึ้นไปอยู่ชั้นแนวหน้าสำหรับทีมแล้วก็พร้อมที่สุดสำหรับฤดูกาลใหม่นะครับประมาณนี้นะฮะส่วนโอนาน่านะครับโอนาน่าเนี่ยก็มีการกล่าวชมเรื่องของโยโรที่ทำได้ดีครับอายุยังน้อยแต่ว่ามีเรื่องของพรสวรรค์ที่โดดเด่นมากเล่นกับบอลได้ดีมีคุณภาพนะครับแล้วก็ภาพรวมเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยพยายามช่วยโยโรให้มีการปรับตัวให้ดียิ่งขึ้นซึ่งเรื่องของการดึงแนวรับรายนี้เข้ามาเนี่ยก็ต้องยกเครดิตให้กับแมวมองของทีมนะที่มีการส่องมาแล้วว่าเด็กคนนี้มีคุณสมบัติคุณภาพยอดเยี่ยมแค่ไหนก็เลยดึงเข้ามานั่นคือเหตุผลนั่นแหละแล้วก็เราได้เห็นฟอร์มการเล่นไปแล้วนะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของทีมมากมายโอนาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีของทางสโมสรนะครับแล้วก็กระบวนการต่างๆเนี่ยมันเริ่มต้นไปแล้วนะฮะเราก็ต้องสู้กันต่อไปส่วนในเรื่องของฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอดีตนะครับโอกาสการเป็นกัปตันทีมเนี่ยโอนาก็บอกว่ามันก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆนะนะครับแล้วก็การได้เล่นร่วมกันกับดาวรุ่งหลายคนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่านักเตะทุกๆคนเนี่ยมันก็ผ่านในจุดที่เราเนี่ยเป็นดาวรุ่งมาทั้งนั้นนะครับและเราเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยน้องๆนี่แหละให้มีฟอร์มการเล่นที่ดีหรือว่า support นะครับช่วยเหลือให้คำแนะนำต่างๆนะครับการจัดการเกี่ยวกับแนวทางของตัวเองนะครับโอน่าบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ผ่านอะไรมามากมายนะแต่ว่ามันก็มีช่วงเวลาที่ดีบ้างไม่ดีบ้างนะฮะมันเป็นเรื่องของผ่านมาผ่านไปนะครับแล้วก็ฤดูกาลที่ผ่านมามันก็เป็นอดีตไปแล้วนะครับส่วนฤดูกาลที่จะถึงนี้เราเนี่ยก็เพียงแต่พร้อมที่จะลุยมันอีกครั้งแล้วก็ผมเนี่ยตื่นเต้นเป็นอย่างมากประมาณนี้นะครับนี่คือสิ่งที่โอนาน่าพูดออกมานะครับโอเคนี่คือการจับประเด็นหลังเกมนะครับที่เอามาให้รับฟังกันแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับส่วนเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยนะฮะทิ้งท้ายกันนะครับตามรายงานจากเทเลกราฟนะครับก็มีรายงานกันออกมาว่า Manchester United เนี่ยมีความสนใจเป็นอย่างมากกับทางชาบีซิมมอนนะแล้วก็อันเดรียนราบิโอแต่ว่าในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่ามันเป็นเรื่องยากที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับส่วนกระแสข่าวเกี่ยวกับเมสันเมาส์เนี่ยนะฮะ Manchester United ไม่ได้มีแผนที่จะขายเมสันเมาส์แม้ว่าจะมีกระแสข่าวลือออกมาอย่างหนักก็ตามนะครับเมสันเมาส์เนี่ยก็ยังคงมุ่งเน้นไปที่ Manchester United ในตอนนี้นะฮะหลังจากที่ซีซั่นแรกโชคร้ายมีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งแล้วก็เขาก็พร้อมที่จะลงเล่นแบบต่อเนื่องหรือว่าสร้างความประทับใจให้กับทุกคนได้เห็นในช่วงฤดูกาลใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของกระแสข่าวการย้ายทีมก็ตัดไปได้เลยแต่ถ้าเกิดดูฟอร์มกับเรนเจอร์แล้วก็เอา ฟอร์มของเมสันเมาท์ในจุดเนี้ยไปพัฒนาต่อหรือว่าแบบรักษามาตรฐานแบบเนี้ยต่อไปยกระดับตัวเองต่อไปเนี่ยก็เราน่าจะได้เห็นของดีเพิ่มขึ้นจากเมสันเมาท์นะฮะแต่จุดสำคัญก็คืออย่าเจ็บด้วยนะครับส่วนในเรื่องของอูกาเต้สถานการณ์ของอูกาเต้ที่โรมาโน่ให้ข้อมูลกันออกมาก็คือยังคงเหมือนเดิมนะครับข้อตกลงเนี่ยมันต้องใช้เวลานะในการพูดคุยกันนะครับมันก็คงไม่เสร็จสิ้นในวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งตอนนี้มันเหลืออีกหลายกระบวนการที่จะต้องมีการพูดคุยกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เปแอสเชและต้องใช้เวลาอีกหลายวันในการขยับดีลดังกล่าวนี้นะฮะแต่ก็ถือว่ามีลุ้นได้ส่วนในรายของชิโดโอบีมาตินนะฮะคือแมนยูเนี่ยต้องการปิดดีลนักเตะรายนี้แน่นอนนะครับปิดดีลให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็นักเตะเนี่ยจะมีการตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับนักเตะก็ได้มีการไปเยี่ยมชมสโมสรหลายๆสโมสรมาแล้วนะฮะทั้งในอังกฤษแล้วก็บิ๊กบิ๊กทีมอะที่ให้ความสนใจนะครับก็ถือว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้สำหรับดีลนี้นะครับกองกลางอีกหนึ่งรายครับที่มีข่าวเชื่อมโยงในตอนนี้ก็คือมาตินโซเบเมนดี้ เอ็ม เอ็น บอกว่าแมนยูกำลังพิจารณาการคว้าตัวมาตินโซเบเมนดี้ของทางเรอัลโซซิดัดนะฮะซึ่งก็อยู่ในลิสต์รายชื่อที่แมนยูเนี่ยกำลังเล็งเกี่ยวกับกองกลางรายใหม่อยู่นะครับกองกลางรายนี้เคยตกเป็นข่าวกับทางอาร์เซนอลมาก่อนนะครับแล้วก็แมนยูเนี่ยกำลังจับตามองกองกลางตัวรับรายนี้อย่างใกล้ชิดเนื่องจากมีผลงานที่ดีกับทางสโมสรแล้วก็ไปโชว์ฟอร์มในฟุตบอลทีมชาติยูโรมาแล้วนะฮะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ประสบความสำเร็จโดยการได้แชมป์ฟุตบอลยูโรที่เพิ่งจบไปด้วยนะครับสำหรับในรายของอัมราบัตเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าอัมราบัตแมนยูยังไม่ได้ตัดสินใจนะว่าจะเอาอย่างไรนะครับเกี่ยวกับการเซ็นมาร่วมทีมแบบถาวรหรือว่าอะไรอย่างไรนะฮะนักเตะก็ยังคงรอคำตอบอยู่นะครับ เอ็ม เอ็น กล่าวต่อนะครับว่านักเตะอีกหนึ่งคนที่ทางสโมสรกำลังพิจารณาก็คืออันเดรียนราบิโอนะฮะกองกลางที่ตอนนี้กำลังเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์อยู่แล้วก็เป็นอดีตลิสต์รายชื่อที่แมนยูสนใจนะครับแต่ในรายของราบิโอเนี่ยกระแสข่าวเพิ่มเติมก็คือไม่ได้ติดปัญหาตรงที่ว่าเม็ดเงินค่าเหนื่อยนะฮะที่อาจจะต้องมีการจ่ายให้หนักหน่อยนะครับซึ่งนอกเหนือจากนั้นครับคาเซเมโร่เกี่ยวกับอนาคตเนี่ยตอนนี้นะครับก็ยังมีโอกาสที่จะย้ายทีมเหมือนกันในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพียงแต่ว่ายังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการยื่นกันเข้ามาเนื่องจากว่ากองกลางรายเนี่ยมีการแบกค่าเหนื่อยระดับสูงทำให้ผู้ซื้อเนี่ยก็ต้องคิดหนักเป็นธรรมดานะครับแต่เรื่องของการย้ายทีมเนี่ยยังไม่ปิดโอกาสส่วนในรายของสกอตต์แม็กโทเมเน่นะครับแม็กโทเมเน่เนี่ยก็แมนยูได้มีการบอกปัดข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะอาจจะเป็นในมุมมองที่ว่าข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยยังไม่ตรงกับสเปคที่สโมสรต้องการนะครับแต่ก็ไม่ได้ปิดโอกาสในเรื่องของการย้ายทีมเช่นกันก็ต้องมารอดูกันว่าเวสต์แฮมนะครับฟูแล่มที่สนใจเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเม็ดเงินข้อเสนอเพื่อซื้อตัวแม็กโทเมเน่ใน รอบใหม่หรือเปล่านะครับในรายของแบนเวดนะครับทางเอเวอร์ตันได้มีการแจ้งไปยังสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ทราบเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยไม่คิดที่จะมีการปล่อยตัวแบนเวดในราคาที่เป็นเม็ดเงินลดลงมานะครับซึ่งก็ยังคงเป็นในราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เหมือนเดิมนะครับคือไม่กี่วันก่อนนะครับมันก็มีการคาดว่าค่าตัวของแบนเวดเนี่ยอาจจะมีการลดลงไปนะครับเนื่องจากมีการถอนตัวจากการเทคโอเวอร์ของ Friedkin Group นะฮะทำให้ทางเอเวอร์ตันเนี่ยอาจจะอยู่ในสถานะก็คือต้องมากังวลแล้วก็กดดันเกี่ยวกับการควบคุมเม็ดเงินอยู่นะครับอาจจะต้องถึงขั้นนอกจากขายโอนาน่าแล้วต้องขายแบนเวดเข้าไปเพิ่มเติมอีกเพื่อปรับสมดุลทางด้านการเงินนะครับแต่จุดดังกล่าวมันไม่ได้แบบสร้างความกดดันให้กับเอเวอร์ตันเลยเอเวอร์ตันก็ยังมีแนวคิดเหมือนเดิมนะครับว่าถ้าเกิดคุณอยากได้แบนเวดแมนยูคุณก็ต้องกล้ายื่นในราคามหาศาลนะครับแมนยูเองก็อาจจะคิดว่าสถานะทางด้านการเงินของเอเวอร์ตันเนี่ยจะกลับมามีปัญหาอีกครั้งแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็ยังคงเป็นดีลที่ยากกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับซึ่งดูเหมือนว่าดีลในรายของแบนเวดเนี่ยนะฮะซัมเมอร์นี้อาจจะไม่ได้แล้วนะครับอาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์หน้าหรือเปล่านะฮะแล้วก็ตอนนี้แมนยูก็อาจจะมีการหันไปหาในรายของเดลิกมากกว่าหรือเปล่านะครับที่ค่าตัวเนี่ยลดลงมาหน่อยนะครับหรือว่า list รายชื่ออื่นนะครับส่วนในรายของเลนี่โยโรเป็นประเด็นการทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลังของสโมสรแมนยูนะครับมาก้าให้ข้อมูลกันออกมาครับว่าโอมาเบราดามีการระบุ list รายชื่อแนวรับดาวรุ่งรายนี้ว่าคือเป้าหมายหลักในการเสริมทัพเพียงไม่นานที่เขาเนี่ยเข้ามารับงานกับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทางเลนี่โยโรเนี่ยเราทราบกันดีนะครับว่ามีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัล มาดริดอย่างหนักเลยแล้วก็นักเตะเนี่ยในตอนแรกใจเนี่ยอยากไปเรอัล มาดริดมากกว่านะครับคือถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับเราก็อาจจะคิดว่าถ้าเกิดเราไปลงตลาดแล้วก็เจอเรอัล มาดริดเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลาเสียเปล่านะครับในการสู้ดีลนั้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้การมาของเบอร์ราด้าเนี่ยมันก็เป็นการประกาศให้ทุกทีมหรือว่าทุกคนได้เห็นนะครับว่าทีมงานเบื้องหลังนะครับแล้วก็พลังในเรื่องของการดำเนินการสิ่งต่างๆของทางสโมสรแมนยูเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับแล้วก็จุดนี้มันก็เป็นอีกจุดหนึ่งแหละที่เราก็น่าจะได้เห็นกันนะครับในการแย่งดีลนักเตะรายนี้มาร่วมทีมไม่ได้นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ